ครับน้อมกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกท่านนะครับ สวัสดี
เบคอนมา
พี่น้องทีมภาคใต้ทุกท่าน ผมเป็นคนถุงส่งนครศรีธรรมราชนครนายกแล่งตายครับ ผมก็ เหมือนกับทุกท่านในห้องนี้นะครับ แสวงหาทางผ่อนทุกข์ โดยการอ่านตำรา เป็นแนวทางเขาเรียกปริยัติ โดยการเอาร่างกายไปปฏิบัติ จะเรียกว่าปฏิบัติธรรมจะเรียกว่าหนังวิปัสสนาจะเรียกว่าเดินจงกรมหนังสมาธิก็แล้วแต่จะเรียก ไปเรียนอภิธรรม ก็เรียน คือ เป็นการแสวงหาตัวตนที่แท้จริง
ไม่ต้องทำแล้วมั้งเนี่ย
โดยเอาตัวตนคือร่างกายไปปฏิบัติ
เกฟจะเอามาทำแล้ว
ไปท่องจำไปเดินจงกรมหนังสมาธิ
สิบสอง
เบื้องต้นแสวงหาคำว่าศีล จากศีลห้าเป็นศีลแปด สองร้อยยี่สิบเจ็ดสุดท้ายมาเนสัญชิก ร่างกายเสื่อม ก็เห็นว่าไม่ใช่หนทางที่แท้จริง ก็เลยถามตัวเองขึ้นมาว่า พระพุทธเจ้า ท่านบรรลุธรรมได้ปรือตรัสรู้ธรรมได้ตนพระศรีมหาโพธิ์ได้ปรือ ก็เข้าใจผิดว่า เหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านบรรลุธรรมคือการ เจริญอานาปานสติอยู่ระยะหนึ่ง ก็เน้นหนังอานาปานสติควบคู่กับการทำวิปัสสนาในแนวทางหนึ่ง มาสิบกว่าปี
ก็มันก็แปลกเนาะ
แต่มันก็เลยถามขึ้นมาว่า ใช่หรือหนทางที่ทำอยู่ มันมันหย่อนถามตัวเองเข้ามาข้างในจิต ทูตหรือไอ้ที่ทำอ่ะ แต่มันไม่เจอคำตอบเลย คณะในครั้งหนึ่งคณะที่นั่งวิปัสสนาอยู่
เมื่อกี้
แน่นอนว่าเราต้องเริ่มต้นโดยสติเริ่มต้นโดยอุเบกขาจิต
วันนี้วันที่สิบสองเหรอ
ตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางทุกขณะจิต
มันหมดเมื่อวานแล้วเนี่ย กินได้ไหม
ที่ทำนั่งวิปัสสนาอยู่หนึ่งชั่วโมง
มันเขียนว่า expire อย่างเดียว ไหนอะ
ดำรงอยู่ในอุเบกขาจิตตลอดจนขอบเวลามันจะรู้ของมันเองว่าขอบเวลาแล้ว
บริโภคก่อน
เมื่อครบเวลาแล้ว มันจะเห็นธรรมชาติหนึ่งในจิต
expire มันแปลว่าหมดอายุ
ซ้อนขึ้นว่า กายนี้เป็นแค่เปลือกให้ดูจิต
แล้วถ้าบริโภคหลัง
ขณะที่จิต
หวานน้อยลง
ซ้อนขึ้นข้างในมันก็จะเห็นชัดขึ้นทั้งหมดเลย
กินได้
เห็นชัดไม่ถึงว่าตื่นรู้
ทำเกลือก่อน
ตื่นรู้เห็นลักษณะที่เราให้ขาว่านี่คือสติสัมปชัญญะรู้ตัวตัวความทั้งหมด
เป็นนะ
รู้อารมณ์ สามร้อยหกสิบองศาทั้งหมดอย่างละเอียดอ่อน มันก็เห็นทุกอย่างนะ ที่ว่ามันอิสระแต่มันยังขาดองค์ปัญญา มันยังขาดปัญญาที่แตกฉานยังขาดองค์ความรู้ที่เป็นแก่นธรรมที่แท้จริงที่จะให้เข้าใจสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น แม้ว่า มันจะเห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา แม้ว่ามันจะเห็นว่าอาการปรุงแต่งนี้ ไม่ใช่เรา แม้ว่ามันจะเห็นว่าอาการรับรู้รู้สึกนี้ ไม่ใช่เรา แม้ว่า มันจะเห็นว่าธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงมันไร้ตัวตนไร้เจ้าของที่ร้อยขาว่าอนัตตาธรรม สัพเพธัมมาอนัตตาติ มันก็เป็นของมันเช่นนั้นเองมันก็ยังขาด องค์ปัญญา ที่จะมาซ่อนจิตใจตนเองอย่างแท้จริง จึงได้ตั้ง อธิษฐานจิตเข้าไปในจิตว่า ข้อให้ได้พบแก่นธรรมที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป เมื่อพบแล้วจะมาทำหน้าที่เผยแผ่แก่นธรรมของพระพุทธเจ้านั้นด้วย ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียว ก็ได้พบคลิป ธรรมะจากเพื่อนในกลุ่มปัญญาวิมุตตินี่แนะเป็นน้องสุนันทาอยู่ออสเตรเลีย ส่งมาให้ เป็นคลิปอ่าแอปแดงอ่า YouTube นะครับผ่อนทุกข์ได้เพราะรู้ รู้สึกว่าจะเป็น อี พี ร้อยสี่สิบเก้าหรือห้าเก้าเนี่ยจำจำไม่ค่อยได้แต่ก็มีจะมีไลฟ์อยู่ อี พี นะที่ฟังแล้วมันชี้ชัดเรื่องวิชารู้แจ้งจิต ประโยคแหละที่ฟังพระอาจารย์ธีระพระไรนำ แสดงธรรมพูดออกมา จิตมันจะรู้เลยตัวมันเองว่านี่คือชาย นี่แหละคือแก่นธรรมที่แท้จริง ที่เป็น หัวใจของพุทธศาสนาคือ ถ่ายถอดธรรมแบบบรรลือเสียขนาด แบบจิตสู้จิตถ่ายถอด เป็นองค์ความรู้แห่งปัญญาที่แท้จริงเพื่อความรู้แจ้งจิตตนหรือว่าบัดการบรรลุธรรมเห็นธรรมชาติ เป็นอนัตตาที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง มันก็ถามตัวเองว่า เรา ได้พบแล้ว เราต้องอยู่โดยบนเส้นทางนี้ ทำต่างไร้ต่างปวง ที่มีความเป็นตัวตนที่เอาร่างกายไปปฏิบัติไปท่องจำเรียนอภิธรรมต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นทิ้งหมดเลยนะ เพราะมันกลายเป็นข้องหลายขา บุญ บุญบาปก็ทิ้งหมดเลย บุญที่เคยให้ขาทำมาตลอด หลายปี มันกลายเป็นเรื่อง ที่เฉยๆไม่ได้ให้ขาใดๆทั้งสิ้น ทำไปตามประเพณีปีใหม่สงกรานต์ก็ทำไปตามญาติพี่น้อง มันไม่ได้ให้ขาที่ว่าจะสนใจว่าต้องสะสมบุญเลย มันจะไม่ให้ขาว่าต้องบำเพ็ญสะสมบารมีสิบแบบพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เลย ทางทีเมื่อก่อนตรงนี้นักแน่นมาก มันเชยไปเลย มันเชยไปแต่มันรู้หมดมันรู้ชัดเลยนะมันรู้ชัดในอารมณ์ของจิต มันรู้ชัดในอารมณ์ที่มันปรุงแต่ง มันรู้ชัดในลักษณะของ ความคิดนึก อะมโนภาพ แม้แต่พอมันทวนกระแสกลับเข้ามาภายในนี่ เสียงที่มันออกไปสื่อสารภายนอกนี่ มันก็ออกจากภายในมันจะเห็นชัดทางภายนอกทางภายใน ไม่ถึงว่า พลังงานที่มันส่งกระแส ออกไปเรียนรู้จากจิตสู่จิต ที่พูดอยู่ตอนเนี้ย มันจะเห็นกระแสที่มันส่งออกไป แล้วมันเห็นลักษณะของเหตุปัจจัยในการส่งออกไป ที่การถ่ายทอด เป็นลักษณะจิตสู่จิตทางตัวเองและผู้อื่น นี่มันเป็นธรรมชาติของจิต เพราะว่าธรรมชาติของจิตมันถ่ายทอดโดยองค์ปัญญา จิตมันเป็นธรรมธาตุที่ซึมซับองค์ปัญญา การซึมซับอุปมาเหมือนฟองน้ำที่ซับน้ำ ปัญญาเปรียบเสมือนน้ำ น้ำที่ใสบริสุทธิ์ มันก็เป็นปัญญา ส่วนจิตเปรียบเสมือนฟองน้ำเมื่อ เราเอาฟองน้ำไปซับ แน่นอนมันจะซึมซับน้ำนั้นไหวลักษณะจิตสู่จิตคือ เครื่องมือปัญญาที่แท้จริงคือเครื่องมือ เครื่องมือในการเรียนรู้ เราเอาปัญญาเราให้ข่าวว่านี่คือปัญญาก็คือเครื่องมือในการเรียนรู้ โดยนามธาตุคือจิตตสังขารอาการจิตทั้งหมดคือจิตตสังขารการปรุงแต่งทั้งหมดนั้นแหละเขาเรียกจิตตสังขาร บางท่านจะเรียกว่านี่คือจิต นี่คือเจตสิก บางท่านว่าเออนี่จิตแปดสิบเก้า ดวงร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง เจตสิกห้าสิบสองดวง นี่เป็นนามธาตุนามธาตุทั้งสิ้นเป็นจิตตสังขารทั้งสิ้น แต่นามธาตุหรือจิตตสังขารเนี่ยมาให้ขา รูปธาตุท่านก็จะเอารูปรูปยี่สิบแปดก็แล้วแต่จะให้ขาความหมายแต่มันเป็นลักษณะอาการ การทำงานของกระแสจิต ที่มันไปเหนี่ยวนำ ไปเหนี่ยวนำแล้วก็ อาการ ของรูปธาตุในลักษณะต่างๆก็ได้เหตุว่า จิตมันเป็นธาตุรู้ จะเรียกว่ากิเลสจะเรียกว่าเจตสิกจะเรียกว่าอารมณ์ มันก็ใช่ อารมณ์ทั้งหลายมันอาศัยขั้นห้าในการเหนี่ยวนำในการปรุงแต่งเพื่อสร้างภพชาติ เราก็มาให้ข่าวว่านี่คือปฏิจจสมุปบาทห่วงโซ่สิบสอง เป็นการสร้างภพชาติไม่จบสิ้น ที่แท้จริงแล้วอวิชชาคือความไม่รู้ เป็นเหตุปัจจัยให้สร้างสังขาร สังขารคือการปรุงแต่งนั่นแหละการปล่อยผงของพลังงานที่ออกจากธรรมธาตุมาเรียนรู้นี่แหละ มันออกมาเรียนรู้ภายนอก พอมันน่าเรียนรู้มันก็เอาสัญญาความจำได้ไม่รู้นี่แหละมาเรียนรู้แล้วมาประเมินขา พอมาประเมินขาแล้วมันเข้ากระบวนทำต่อสู้สังขารคือความคิดปรุงแต่ง เราเราไปเล่นละครมายาอยู่ในความคิดปรุงแต่งเราไปเกิดให้ขาความหมายความหมายด้วยอาการรับรู้รู้สึกนั้น เกิดอารมณ์สุขถูกเกิดเวทนาขึ้นมาแล้วเราก็ไปครอบครองนามธาตุนั้นนามธาตุนั้นก็มาให้ขาในรูปธาตุที่เป็นเราติดเป็นภาษาสมมติว่าชื่อสงกรานต์ชื่อโน่นชื่อนี่สุดท้ายเรามีเราทั้งหมดในนั้นเราเกิดมาตั้งแต่เกิด ทุกขณะจิตมีแต่เราทั้งเพมีแต่ความปรุงแต่งทั้งเพมีแต่ความคิดให้ขาทั้งเพภาษาสมมติที่เราเรียกชื่อของเรา ใช้ชีวิตมาตลอดมีเราอยู่อยู่ในโลกมายาทั้งสิ้นในโลกสมมติมนุษย์นี่ทั้งสิ้น เราไม่เคยเห็นความจริง ไม่เคยทวนกระแสเข้าไปข้างใน ทวนกระแสจากอารมณ์ของความคิด ความคิดตีเราให้ขาความหมายนี่แน่ว่าเป็นเรานี่แน่ เราใช้มันมาเพราะเราคิดมาตลอดภาษาสมมติเราก็คิดขึ้นมาซื่อจ้าน เราทวนเข้าไปข้างในไม่เป็น พอเราไม่เคยตระหนักไม่เคยตื่นรู้ทวนกระแสเข้าไปข้างในเราเลยจมอยู่กับอารมณ์ของความคิดถูกแล้วถูกอีก ถูกเรื่องครอบครัวเรื่องหรูเรื่องเงินเรื่องสารพัด เรา มีภาษาสมมติเป็นเงินเป็นแบงค์ร้อยเพื่อเอาไว้จ่ายจ่าย เป็นเงินเดือนเพื่อเอาไว้จ่ายจ่าย มีร่างกายเพื่อเอาทำประโยชน์ให้ถึงที่สุด ทางประโยชน์ตนเองและผู้อื่นแต่ประโยชน์ที่แท้จริงเราเคยถาม ตัวเราเองไม่ว่า เราเกิดมา ทำไม เราเกิดมาทำไม ชีวิตร่างกายมนุษย์ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนนี้มันเสื่อมมันชรามันเหลื่อมเจ็บป่วย ไปโดยธรรมชาติของมันพอถึงเวลาลมหายใจก็สิ้นไป แค่นี้เองหรือ ชีวิตของความเป็นคน คุณค่าของชีวิต มีหมาว่าทีเราจะใช้แค่ความคิด เมื่อเราตื่น รู้ เห็นธรรมชาติไปใน เห็นธรรมชาติของความคิดนี่แน่ เห็นไหม เสียงมันก็เป็นอนัตตามันให้ไปในความว่าง ความคิดมันอาศัยความว่างขึ้นมาคิดมาปรุงแต่งตามหน้าที่ของมัน มันก็ให้ไปในความว่างอย่างอิสระ ความจดจำสัญญาจำได้ไม่รู้ประเมินขา มันก็จบลงไปตรงนั้นมาทำหน้าที่
ห้านาที
อารมณ์
ห้านาที
อารมณ์ทางร้ายจะอารมณ์สุขทุกข์ มันก็เป็นแก่ธรรมชาติของอารมณ์ที่ปรุงแต่ง มันทำหน้าที่เสร็จมันก็จบลงตรงนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงพระพุทธเจ้าได้ตรัสไปแล้วว่า สัพเพธัมมาอนัตตาติ
มันไม่ได้
ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันไร้ตัวตน มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง
อ่าเมื่อก่อนเขาได้
อาศัย เหตุปัจจัยเหตุปัจจัย ให้เกิดขึ้น เมื่อทำหน้าที่ของตัวมันเองจบ จบเหตุปัจจัยมันก็จบลง เราไม่จำเป็นต้องไปถองปริยัติปฏิจจสมุปบาทใดๆทั้งสิ้น ธรรมชาตินี้ มันอยู่ในจิตของเรา ท่านพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม มานำทาง ชี้ทางกลับบ้าน ด้วยวิชารู้แจ้งจิต เมื่อพี่น้องรู้แจ้งจิตตน ย่อมพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง น้อมกราบสาธุธรรมครับพี่น้องทุกท่านครับชาวใต้ทุกท่านครับ